อาตมาภาพพระมหาสมพงษ์ กันตธรรมโม ผู้อำนวยการโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล โรงเรียนพระราหุลนั้นทำการเปิดการเรียนการสอนมาตั้งแต่ปี 2552 รวมจนถึงวันนี้เป็นเวลา 15 ปีด้วยกัน การเปิดโรงเรียนพระราหุลนั้นเปิด แบบมี มาตรฐานมากกว่าโรงเรียนตามปกติ คือหนึ่งเราไม่มีการฝากชั้นเรียน เปิดเรียนชั้นม.1 และม.4 ไปพร้อมๆกัน ปี 2554 มีสามเณรจบการศึกษาเป็นรุ่นแรก โดยรุ่นแรกนั้นเรามีม.1 มชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นั้นจำนวนน้อย คือเราจบกัน1รูป ส่วนมัธยมศึกษาที่ปีที่ 3 จบ 9 รูป รวมใน รุ่นแรกของวัดปัญญานันทารามนั้นจบกัน 10 รูปด้วยกัน แล้วก็ปีต่อๆมาก็มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นบ้าง มากบ้างน้อยบ้างตามลำดับเป็นต้นมา การเข้ามาเรียนของนักเรียน ที่บรรพชาเป็นสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นก็ ค่อนข้างจะเป็นไป ได้ยาก เนื่องจากมีพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี ตั้งแต่มีพรบ 9 ปีเป็นต้นมาเนี่ยจำนวนสามเณรก็ลดลง อาตมาคิดว่าสามเณรที่เข้ามาถึงวัดปัญญานั้นเป็นสามเณรที่ค่อนข้างจะมีบุญที่ก้าวเข้ามาถึงวัดปัญญานันทาราม เพราะว่าเราประชาสัมพันธ์ค่อนข้างจะน้อย เราก็ประชาสัมพันธ์ตามช่องทางของวัดปัญญานันทาราม ทาง Facebook บ้างทางเว็บไซต์ของวัดบ้าง แต่การเดินทางออกไปแบบประชาสัมพันธ์ภายนอกนั้นเราก็น้อย เพราะเราคิดว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นมี ทั่วประเทศก็ให้เขาเรียนตามภูมิภาคของเขานั่นแหละ ส่วนวัดปัญญานันทารามถ้าใครได้ข่าวหรือว่ามีความพร้อมก็ก้าวเข้ามา เพราะว่าวัดปัญญานันทารามนั้นตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าเข้ามาที่วัดแล้วทางวัดก็จะสนับสนุนให้มีการเรียนฟรี ตลอดไป ถ้าสมัยที่พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมพนียังเป็นเจ้าวาดอยู่วัดปัญญานันทารามนั้น ประโยคแรกที่มาถึงวัด ก็จะต้องพูดกันติดปากว่าทุกๆครั้ง 4 หรือ 5 ประการด้วยกัน คือหนึ่งเมื่อมาถึงวัดปัญญานันทารามนั้น สิ่งแรกก็คือมาอยู่วัดปัญญานันทารามนั้น 1ต้องไม่มีภาค 2ไม่มีพัก 3ไม่มีพวก 4มีแต่เพื่อน เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาสู่วัดปัญญานันทารามนั้นกิจกรรมต่างๆถ้าสังเกตดูก็จะ ทำพร้อมๆกัน เลิกพร้อมๆกัน เริ่มพร้อมกันเลิกพร้อมกันถึงแม้ว่าในรายละเอียดของกิจกรรมจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้าง อย่างเช่น ของสามเณรเนี่ยที่เข้ามาเรียน สามเณรเราตื่นเวลา 5 นาฬิกาของทุกๆวัน กิจกรรมสามเณรของที่นี่เริ่มตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาของทุกๆวัน แล้วก็ไปจบลงเวลา 21 นาฬิกา ของทุกวันเช่นกัน กิจกรรมต่างๆเราก็จะเริ่มตรงนี้ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยก็คงต้องมา ดูมาศึกษาของโรงเรียนต่อไป แต่ว่าการเรียนการสอนที่นี่เราเน้นการเรียนการสอนอาตมาพูดประจำว่าที่นี่เรียนรู้ตลอด 24 ชั่วโมง เรียนรู้ 24 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าการศึกษาทางโลกเขามีการศึกษาปีการศึกษาละ2ภาค คือภาคที่ 1 และภาคที่ 2 สำหรับอาตมาโรงเรียนพระราหุลอาตมาถือว่า 24 ชั่วโมงคือการเรียนการสอน เพราะนั้นเราก็อยู่ร่วมกันตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน นะ คราวนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกับเด็กข้างนอก บ้าง คือเด็กข้างนอกเนี่ยในเวลาวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นั้นคือวันหยุดของเขา แต่ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลเนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์คือวันทำงานของเรา เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนในสายสามัญก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็เหมือนกับว่าเราเอา ภาคทฤษฎี มาสู่การเผยแผ่ เพราะเราต้องทำกิจกรรมร่วมกับญาติโยมคือวันหยุดของเราคือวันเข้าวัดของญาติโยม เพราะนั้นเราก็เหมือนกับเอาทฤษฎีมาสู่ภาคการปฏิบัติ การเรียนรู้จึงเป็น 24 ชั่วโมง เรียนแล้วก็นำไปใช้ เรียนแล้วก็นำไปใช้แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยทิ้งก็คือเรื่องของกิจวัตร การไหว้พระสวดมนต์การรักศีลสาศีลปฏิบัติธรรมคือหน้าที่ของพระภิกษุสามเณร ที่สองเรื่องการเรียนการสอนที่เราไม่เคยละเลย ทั้งใน3ส่วนก็คือนักธรรม บาลีและก็สายสามัญคือชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงมัธยมศึกษาปีที่6เพราะนั้นนักธรรมบาลีและก็สามัญ เราก็มุ่งเน้นทั้ง3อย่างนั่นแหละแต่ว่า เนื่องจากคุณสมบัติของผู้เรียนที่มีความแตกต่างกัน นะความแตกต่างกันทั้งทาง วัฒนธรรม ภาษาแล้วก็พื้นฐานการใช้ชีวิตนะเพราะนั้นเมื่อมาอยู่โรงเรียนพระราหุลเนี่ยเราก็ต้องมีการหลอมรวมนะเพราะนั้นกว่าจะมีการหลอมรวมที่มันเป็นหนึ่งเดียวกัน มีวัดปฏิบัติเป็นอันเดียวกันมีกิจกรรมเป็นอันเดียวกันแล้วที่สำคัญก็คือมีใจ ที่ใกล้เคียงกันที่จะลงไปทำงานด้วยความเสียสละ หรือเรียนก็เพื่อจะนำไปใช้คือไม่ใช่เรียนมาแล้วก็เก็บแล้วก็หายไป ความแตกต่างกันทางความรู้นะ การสอบก็จึงมีผลการแตกต่างกันออกไปคือนักธรรมก็อาจจะผ่านมากหน่อยเปอร์เซ็นต์การผ่านก็จะสูง บาลีเปอร์เซ็นต์การสอบก็อาจจะน้อยลงหน่อย เนื่องจากพื้นฐานที่ติดมาจาก ชั้นประถมศึกษา แล้วเราก็ยังพยายามที่จะแก้ไขอยู่ อันนี้ก็ยังเป็นข้อบกพร่องคือมันไม่ได้ถือว่าเป็นข้อบกพร่องหรอกแต่ว่าเราก็พยายามแก้ให้ดีที่สุด อย่างน้อยๆเมื่อนักธรรมบาลีเรียนไม่ผ่าน สายสามัญก็ยังรองรับอยู่ อย่างน้อยๆ3หลักสูตรถ้าไม่ได้1หลักอย่างน้อยๆก็ต้องจบไป1หลักสูตรนั่นแหละคือสายสามัญส่วนนักธรรมบาลีก็แล้วแต่ความสามารถก็แล้วกัน เพราะว่านักธรรมบาลีนั้นเป็นการสอบอัตนัยทั้งหมดโดยข้อเขียนนะ ส่วนปริยัติสามัญมีทั้งปรนัยและก็อัตนัย การเรียนการสอนก็จึงผ่านไปได้ง่าย แต่ของเราในการเรียนการสอนของสายสามัญเนี่ย เราก็เน้นเป็นการบูรณาการ นะ บูรณาการข้ามสาขามากซะเป็นส่วนใหญ่ หมายถึงว่า8กลุ่มสาระเราก็เรียนตามปกตินั่นแหละโดยใช้ครู จากโรงเรียนทีปังกรบ้าง ศูนย์การศึกษาวิทยาศาสตร์เพื่อเทคโนโลยีบ้าง อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชมงคลมออิเทิร์น หรือแม้แต่อาจารย์ที่มาสอนพิเศษ นะ ซึ่งแต่ละคนก็มีประสบการณ์ถ้าพูดถึงว่าแต่ละกลุ่มแต่ละกิจกรรมที่ทำถ้าอาตมาเป็นผู้ประเมินก็ถือว่ามันใช้ได้ทุกวิชานั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะเอามุมไหนขึ้นมาใช้ อาตมาคิดว่ากิจกรรมของเรียนพระราหุลเนี่ย กับบวกกับอาจารย์พิเศษหรือวิทยากรพิเศษที่เชิญมาเนี่ย มันไม่ได้น้อยหน้าใครหรอก แล้วก็เป็นการปรับความคิดนะ mindset ให้มันดีขึ้น กับโลกปัจจุบันนะ คือถึงแม้ว่าเราจะเน้นพระธรรมวินัยไว้ด้วยนะแต่ว่าเราก็ เทคโนโลยีวิทยาการสมัยใหม่เราก็นำมาใช้ด้วยเช่นกัน เพื่อให้ไม่ให้มันตกยุค นั้นประยุกต์ร่วมกันไป ไอ้ส่วนความประพฤติก็ให้มันย้อนยุคไป ส่วนวิทยาการเราก็ให้มันล้ำยุคไป เพราะนั้นในปีการศึกษาหน้าเนี่ย ปีการศึกษาหน้าโดยเฉพาะ2วันที่อาตมาขอครูไว้ว่าอาตมาจะจัดกิจกรรมพิเศษ 2วันเพราะนั้นเรียน6วัน สามัญนักธรรมและก็บาลีแล้วก็กิจกรรมพิเศษของอาตมาอีก2วัน ซึ่งอาตมาก็เชิญวิทยากรพิเศษไว้แล้วคร่าวๆก็เยอะอยู่ เพราะนั้นคิดว่าสามเณรที่จบจากโรงเรียนพระราหุลไปเนี่ย อาตมาเชื่อว่าจะไปเป็นสามเณรต้นแบบได้ เป็นพระภิกษุต้นแบบได้ ถึงแม้ว่าจะดูว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนพระราหุลในวัดปัญญานันทารามเขาจะเป็นสามเณรที่ดู ไม่ค่อยคงเส้นคงวาดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปในวัดเนี่ย แต่เมื่อเทียบกับวัดอื่นยืนในสามเณรรุ่นเดียวกันในวัดอื่นเนี่ยเขามีคุณภาพอาตมาเชื่ออย่างนั้น ถ้าเป็นพระภิกษุก็มีคุณภาพเป็นสามเณรก็มีคุณภาพ เพราะนั้นถ้าสังเกตดูสามเณรที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3แล้วส่วนมัธยมศึกษาปีที่4อาจจะไปอยู่ที่วัดอื่น เนี่ย หรือที่อื่นหรือที่ใดก็แล้วแต่ทั้งที่สึกแล้วแล้วก็ยังเป็นอยู่ในเพศของบรรพชิตอยู่เนี่ยแต่ละคนก็มีคุณภาพงานของตัวเองออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ถ้าติดตามดู ข่าวพระภิกษุสามเณรถามว่าไปจากวัดปัญญานันทารามไปต่อยอด จนถึงวันนี้จบปริญญาธรรม9ประโยคก็3รูปแล้ว อยู่วัดสุทัศน์1รูป ได้อีกรูปหนึ่งอยู่วัดอะไรแต่มาจำไม่ได้นะถ้ารวมแล้วเนี่ย ทั้งต่อยอดแล้วก็เรียนที่วัดปัญญานันทารามเนี่ยประโยค9เนี่ย3รูปแล้วล่ะ แล้วปีนี้ก็จะมีสอบประโยค9อีก2รูป ถ้าผ่านอีก2รูปก็จะเป็น5รูป5รูปในเวลา15ปีเนี่ยอาตมาถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรคืออาจจะไม่พอสมควรหรอกมากเลยแหละถ้า5รูปใน15ปีเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จมาก และอาตมาก็เชื่อว่า ถ้าเป็นพระก็จะเป็นพระที่ดี นำแนวคิดหลักปฏิบัติของวัดปัญญานันทารามไปทำต่อได้ เพราะหลายๆโรงเรียนที่ไปอยู่ก็ทำแบบนั้นพอดูรูปแบบก็รู้อยู่ว่ามันเป็นรูปแบบที่ออกจากโรงเรียนพระราหุล แต่ถ้า เป็นสามเณรถ้าไปอยู่ที่วัดอื่นก็เป็นสามเณรต้นแบบก็ถูกขึ้นให้มาอยู่แถวหน้า ไม่มีไปอยู่แถวท้ายละมาอยู่แถวต้นๆแต่ถ้าลาสิกขาไปแล้วคุณภาพก็มีดังที่เห็นอยู่ มีตัวอย่างการให้สัมภาษณ์บ้าง ในวันนี้ที่มาบางส่วนเพราะว่าปีนี้ไม่ได้จัดงานรวมรุ่น นะก็คงอีกปี2ปี ค่อยจัดสักครั้งหนึ่ง ปีนี้เขาก็มากันตามอัธยาศัย ก็คงจะได้พบแล้วก็ได้ฟัง คำบอกกล่าวต่างๆจากสามเณร รุ่นพี่พระรุ่นพี่หรือว่าผู้ที่ลาสิกขาไปแล้ว เพราะนั้นอาตมาถือว่ามาอยู่ที่นี่เราฝึกตัว24ชั่วโมงเหมือนที่อาตมาบอกว่า เราต้องฝึก24ชั่วโมงการเรียนรู้มันไม่สิ้นสุด เพราะอาตมาจึงบอกครูเขาว่า ของเราเนี่ยสอนอะไรก็สอนไปเถอะ เดี๋ยว3ปีตัดเกรดให้มันครบอะครบทุกวิชาในรอบ3ปีอะ พระอาตมาจึงมีกฎพิเศษอาตมาบอกพิเศษเลยของพระราหุลเนี่ย ถ้าใครมาอยู่ที่นี่คือต้องอยู่อย่างน้อยๆ3ปี จบม.3 หรือว่าจบม.6 เพราะนั้นถ้าจบระหว่างเนี่ยเกรดไม่ออก เกรดออกไม่ได้นะมันเรียนไม่ครบ ต้องอยู่3ปีหรือว่า6ปีจบม.6 ไปแต่ถ้าจบไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ลาสิกขาจะเรียนต่อทางวัดก็มีทุนสนับสนุนให้เรียนต่อชั้นปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก นี่ก็เป็นสิ่งที่อาตมาฝากไว้ เพราะนั้นถ้าท่านใดคิดว่าโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลเนี่ยอยู่ในความสนใจหรือว่าต้องการจะส่งลูกหลานมาฝึกอะที่นี่มันคือการฝึกพระอาตมาก็บอกทุกครั้งว่าที่นี่คือบันไดขั้นแรก ของการฝึกอยู่ที่นี่เหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเณรที่มาอยู่ที่นี่เหนื่อยคือกิจวัตรทำกิจกรรมก็ทำแล้วก็เรื่องเรียนก็ไม่ทิ้ง นั้นที่นี่เรียนรู้ทุกวันเพราะนั้นประสบการณ์ที่นี่เพียงพอ โดยเฉพาะครูผู้สอน แล้วก็กิจกรรมภายในวัด แหล่งเรียนรู้ในวัดที่เพียงพอ นี่เป็นสิ่งที่อาตมาฝากไว้ แล้วก็ให้ไปดูความสำเร็จต่างๆทั้งในส่วนของวัดส่วนของโรงเรียน หรือไม่งั้นก็ลองสอบถามดูปากต่อปากก็จะรู้อยู่ว่าสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุลมันเป็นสามเณรที่ มีคุณภาพนี่เป็นสิ่งที่อาตมาฝากไว้ ก็ขอทุกท่านถ้าปีการศึกษาหน้าถ้ามีความสนใจก็ก้าวเข้ามา คืออย่างน้อยๆก็มาศึกษาก่อนหรือว่ามาบวชดูสามเณรภาคฤดูร้อนดูก่อน ว่าอยู่ได้ไหม การปฏิบัติแบบนี้ที่ทำอะไรพร้อมกันแล้วก็เลิกพร้อมกันเนี่ยอยู่กันด้วยกายสามัคคีใจสามัคคีเป็นสิ่งที่อาตมาฝากไว้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจริญพร